สวนหรือยังไม่สอบถามเลื่อนออกไปหลังปิดประชุมสภา
ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ
หลังปิดสมัยประชุมเลยนะฮะที่เหลือเนี่ยก็ไล่เลียงไต่สวนฝ่ายผู้ร้องก็คือคุณนิพิษเพราะว่าในส่วนของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไต่สอบสอบถามไปแล้วต้องใช้คำว่าสอบถามไม่ใช่ไต่สวนนะฮะ เมื่อวานนี้ก็เป็นคุณนิพิษ ขณะที่ก็ได้สอบถามแต่ละคนไปตัวคุณเจ๋งดอกจิกเนี่ยนะฮะคุณยศวริชชูกล่อมเมื่อวานนี้ทนาย ขอที่จะเอาหลักฐานเรื่องเสียงที่ปราศัยหน้าสภาเอาไปตรวจสอบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นศาลอาญาท่านให้โอกาสอีกทีหนึ่ง ยี่สิบสอง สิงหา ให้มาสอบถามคุณเจ๋งดอกจิก
ตอนเช้า เก้าโมง
แล้ววันนั้นก็น่าจะมีคำสั่งเลย
ใช่ ช่วงตอนบ่ายนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีผลวินิจฉัยออกมานะครับ คุณเจ๋งเนี่ยก็กรณีที่ขึ้นเวทีหน้าสภาแล้วก็เอาเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ของตุลาการกับครอบครัวเอาไปพูดบนเวทีอะไรอย่างนั้นนั่นแหละ เดี๋ยวกลับมาเรื่องเล่าเช้านี้ครับ
สนุนโดย
เรื่องเล่าเช้านี้แปดนาฬิกาหกนาทีนะครับชวนท่านผู้ชมไปดูงานหนังสืองานหนึ่งซึ่งน่าสนใจนะครับ มหกรรมเมืองหนังสือครั้งที่สองโดย The Mall Group จัดขึ้นมา ชื่องาน Be Trend Read Town มหกรรมเมืองหนังสือครั้งที่สอง โดย The Mall Group ร่วมกับผู้ผลิตหนังสือกว่าร้อยสำนักพิมพ์รวมถึงไทยประกันชีวิตจัดงานนี้ขึ้นมานะฮะ เก้าถึงสิบห้า สิงหาคมที่ชั้น จี The Mall บางกะปิ งานนี้ Be Trend Read Town ที่ว่านี้ส่งเสริมการอ่านโดยเฉพาะเยาวชนโดยเฉพาะที่สำคัญ ขานรับนโยบายกรุงเทพมหานคร ผลักดันโครงการกรุงเทพเมืองหนังสือโลก ไม่งั้นเสียชื่อแย่เลย คนไทยเราอ่านหนังสือน้อยอ่ะ ปีหนึ่งไม่กี่บรรทัดท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
เรากำลังจะพยายามผลักดันให้กรุงเทพเป็นเมืองหนังสือโลก ในฐานะมหานครแห่งการอ่านตามที่ยูเนสโกประกาศรับรอง ให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหนังสือโลกในปีห้าหก
ห้าหก ปีหน้า
ปีหน้านะฮะ แน่นอนฮะงานนี้เนี่ยจัดใต้ จัดภายใต้แนวคิด
Walk into the book ค่ะ ก็ร่วมพาคุณเดินทางเข้าสู่เมืองหนังสือค้นหาจินตนาการจากหน้าหนังสือค่ะ
ตามชื่อเลยนะฮะ
ค่ะ
โดยที่หวังว่าจะปลูกจิตสำนึกรักการอ่าน โดยเฉพาะสำหรับเด็กๆหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ กิจกรรมในงานมีมากมายนะฮะเนรมิตหนังสือยักษ์สูงสามเมตรเป็นมุมหนังสือขนาดใหญ่จำลองบรรยากาศของหนังสือเล่มเด่นๆให้สัมผัสกับจินตนาการของหนังสือเก็บภาพประทับใจได้ด้วยคือไปถ่ายรูป เปิดตัวหนังสือใหม่ในงานเยอะแยะเลยนะครับโดยเฉพาะปีห้าหกซึ่ง เรากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหนังสือโลกใช่ไหม
ค่ะ
ก็จะเป็นปีเดียวกับการเริ่มต้นของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วย เพราะฉะนั้นเปิดตัวครั้งแรกคือหนังสือเราคืออาเซียนฉบับรวมเล่มพิเศษ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ นี่
นี่
เราคืออาเซียนประชาคมอาเซียนนะฮะโดยอมรินทร์คอมิกอย่างที่เห็นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อ่านง่าย คืออันนี้สำคัญเลย ส่งมาเนี่ยผมจะต้องเก็บเอาไว้ศึกษา นี่ ก็เลยขออนุญาตนะฮะ นอกจากเล่มรวมแล้วเนี่ยมีอะไร
มีแยกออกมาเป็นแต่ละประเทศ
เราคืออาเซียนอินโดนีเซีย
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์มาเลเซีย กัมพูชา ไทย บรูไนดารุสลามเวียดนามสิงคโปร์เมียนมาลาว นี่ฮะ เราจะเป็นหนึ่งเดียวกันก็ต้องศึกษาให้ครบถ้วน
ค่ะ
นี่เปิดตัวครั้งแรกเลยนะในงานนี้ แล้วก็ยังมีหนังสือกว่าร้อยสำนักพิมพ์ มีหนังสือเขาเรียกว่าหนังสือต้องอ่านสำหรับปีนี้ที่คัดเลือกมา เยอะแยะเลย
หนังสือ must read นั่นเอง
นะฮะมีอัปเดตความรู้ผ่าน อีบุ๊ก หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
พบปะนักเขียนคนดังปีนี้พิเศษเลยนะฮะอ่านความจริงชื่อเยอะเลย ผมยกมาสักสองท่าน ทมยันตรี
โอ้นักเขียนนวนิยายเลื่องชื่อค่ะคนนี้นะคะ
นอนพรัตน์
อ๋อ
นี่ฮะและยังอีกเยอะเลยนะครับ มีนักพยากรณ์จากหนังสือรัตนมณีอียิปต์มนตราอย่างนี้เป็นต้น มีโชว์ มนุษย์ไร้หน้านั่งอ่านหนังสือบนเก้าอี้ล่องหน
อืม
นะฮะมีตลอดทั้งวันทั้งงานเลย แล้วยังมีกิจกรรมเพื่อสังคมด้วย
เชิญชวนผู้ที่สนใจร่วมบริจาคหนังสือให้กับโครงการเติมฝันปันรัก by B Trend ค่ะ จะได้นำหนังสือของคุณผู้ชมที่บริจาคเนี่ยนะคะ เอาไปให้กับห้องสมุด เอาไปให้นักเรียนในพื้นที่ห่างไกลที่โคราช
นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะงานนี้ในแง่ของหนังสือเนี่ยลดราคาสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เดอะมอลล์บางกะปิ ส่วนที่สาขาอื่นๆนะฮะก็จัดเป็นมุมหนังสือลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ย้ำเลยนะฮะ เก้าถึงสิบห้า สิงหาคมที่ชั้น จี เดอะมอลล์บางกะปิเป็นหลักเลย เฉพาะอาเซียนนี่ก็คุ้มค่าแล้ว นะฮะที่ต้องเอาไว้ศึกษา
ค่ะ
เดี๋ยวทำข่าวไม่ถูก อ้าว ว่ากันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ มาดูเรื่องนี้ เมื่อวานนี้คือในแวดวงโลกออนไลน์เขาตื่นเต้นมากเรื่องนี้
อืม ใช่ค่ะ
ก่อนจะไปเรื่องนี้ เรียกท่านผู้ชม เลือกที่สุดกันไหมเล่า
อ่าคุณผู้ชมเลือกที่สุดของข่าววันนี้มานะคะ วงเล็บคำว่าที่สุดด้วย เรามีเสื้อแฟนข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ ดอท คอม สีดำลายทองแบบนี้ให้คุณผู้ชม สิบ ท่านนะคะ
นี่ Limited Edition อย่างแท้จริงนะฮะจะจำนวนจำกัดจริงๆอ้าวเมื่อวานนี้เรื่องอะไรแล้วนะ
อันดับหนึ่งคุณแก้วพงษ์ประยูรแน่นอนนะคะ วันนี้เชียร์กันอันดับที่สองน้องเล็กชนาทิพย์ค่ะ ที่ได้เหรียญทองแดงอันดับที่สามเป็นข่าวการเมือง
อ่าส่วนที่กดไลค์ใน Facebook
อันดับหนึ่งก็คุณแก้วเหมือนกันค่ะ ที่โชว์ฟอร์มนะคะ วันนี้เข้าชิงเหรียญเงิน อันดับที่สองน้องเล็กชนาทิพย์เหมือนกันเลย อันดับที่สามลุ้นเทควันโดเมื่อวานนี้ที่ลุ้นกันน้องจูนนะคะ
นั่นแหละฮะดูเหมือนว่าใน Facebook ของเรา Morning New ที วี สาม อย่างที่อยู่หลังเสื้อเนี่ยน้องไบรท์
นี่
จะเป็นโอลิมปิกซะเป็นส่วนใหญ่เลย
ค่ะ
เพราะนี่คือกระแสโอลิมปิกอย่างแท้จริง อ้าว ท่านผู้ชมฮะใน YouTube เนี่ยปกติ พวกผมเองก็ดีคนทำงานก็ดีหรืออาจจะเป็นนักฟังเพลงทั่วไปเดี๋ยวนี้เราใช้ YouTube
ค่ะ
ไป search หาเพลง เอ็ม วี
อืม
นะแล้วก็ฟังกันได้ เรียกว่าครบถ้วนครบวงจร
ค่ะ
ปลาว่าปรากฏว่าเกิดประเด็นนะฮะหลังจากมีข่าวร่ำข่าวลือกันมาสักพอสมควรแล้วล่ะ ที่สุดเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับโดยคุณกฤษทอมัสประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายธุรกิจเพลงแถลงข่าวยืนยันถึงการถอด เอ็ม วี ก็คือมิวสิกวิดีโอเพลงของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ทั้งหมด ออกจาก YouTube โดยยืนยันนะฮะมีเหตุผลความจำเป็นเรื่องลิขสิทธิ์ นะครับ ขณะที่ จะเหลือเอาไว้ในส่วนของสปอตหรือตัวอย่าง เอ็ม วี สั้นๆหรือ teaser ยังดูได้ใน YouTube
ค่ะ
คุณกฤษทอมัสจาก จี เอ็ม เอ็ม Grammy ให้เหตุผลว่ายังไง
บอกว่าพบการละเมิดลิขสิทธิ์เอา เอ็ม วี ไปใช้อย่างผิดกฎหมายค่ะ อย่างเช่น มีการไปแปลงไฟล์เป็น เอ็ม พี สาม มีการดาวน์โหลดไปฟังแบบละเมิดลิขสิทธิ์ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อรายได้จากธุรกิจดาวน์โหลด คุณกฤษว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจครั้งนี้เป็นแนวทางเดียวกันกับที่บริษัทเพลงใหญ่ทั่วโลกเนี่ยเขาใช้ดำเนินการในการดำเนินงานทางธุรกิจ ยืนยันว่าเป็นการปกป้องธุรกิจเพลงและอาชีพคนทำเพลงให้คงอยู่ต่อไป
แต่แน่นอนคนที่เคยใช้ YouTube อยู่ก็กระทบหนักเหมือนกัน
ใช
แต่ฟัง่เสียงคุณกฤษดูนะฮะ
ค่ะ
ที่ออกมาทำอย่างนี้นั้น เราทำเพื่อจำเป็นต้องปกป้องธุรกิจและคนทำอาชีพแต่งเพลงของเรา นะครับ ไม่งั้นแล้วก็ไม่มีเหลือ ที่เราปิดปกป้องตัวเองที่เราเป็นเรื่องของว่ามันไม่มีธุรกิจพอไม่มีธุรกิจทุกคนมีต้นทุนแต่ไม่มีรายได้ ผมว่ามันไปไม่รอดอ่ะก็ถ้าแฟนเพลงที่รักและเคารพและเมตตาธุรกิจเพลง นะคนแต่งเพลงเขาน่าจะยอมลำบากนิดนึงเพื่อช่วยเราอยู่รอดกันแต่ถ้าถ้าเป็นที่อ้างว่าเป็นแฟนเพลงแล้วแล้วไม่ช่วยเรานั้นผมว่า มันก็ไม่เกื้อกูลกันยังไงก็ย้ำนะครับว่าขออภัย นะกับท่านผู้บริโภคเพลงที่จะต้องมีความลำบากบ้างในช่วงนี้ นะไม่ตั้งใจให้เกิดความลำบากนะครับเราก็ลำบากคุณก็ลำบากสักนิดนึงแล้วกันเพื่อให้เราอยู่รอดและอยู่เห็นหน้ากันไปนานๆ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ คุณกฤษผู้บริหารของแกรมมี่ยังระบุนะฮะว่าถอดออกจาก YouTube แต่สามารถที่จะไปดูได้ เอ็ม วี แบบเต็มเพลงของแกรมมี่ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท จี เมมเบอร์ ดอท คอม
อืม
ซึ่งก็จะรองรับผู้เข้าชมได้วินาทีละหมื่นคน คุณภาพของเสียงและภาพก็เทียบเท่ากับที่รับชมผ่าน YouTube พูดง่ายๆก็คือจะให้ไปดูผ่านเว็บของแกรมมี่เอง
ดับเบิลยู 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 ดอท จี เมมเบอร์ ดอท คอม นั่นแหละค่ะ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ ก็ มันมีรายงานซึ่งก็ยังไม่ยืนยันเนี่ยนะบางคนบอกว่าโปรแกรม เอ็ม วี ที่อยู่ใน G Member ของ Grammy เนี่ยน้องไบร์ท
มันไม่สามารถเปิดได้ในคอมพิวเตอร์บางเครื่อง หรือว่าระบบปฏิบัติการบางระบบเนี่ยค่ะ ก็มีรายงานว่าเปิดไม่ได้เหมือนกันนะคะ
อันนี้เดี๋ยวตรวจสอบก่อนอย่าเพิ่งไปยืนยันอย่างนั้น ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ยังไม่ยืนยันความจริงเมื่อวานนี้นักข่าวน่าจะถามคุณกฤษมาด้วยนะฮะ คือการถอด เอ็ม วี แบบเต็มเพลงของใน YouTube ของแกรมมี่ในครั้งนี้เนี่ย มีข่าวว่ามันครอบคลุมถึงการห้ามเอาเพลงของค่ายมาร้องใหม่
อืม
หรือมา cover แล้วโพสต์ลงใน YouTube เป็นต้นว่าน้องไบรท์เกิดไปเอาเพลงของใครในแกรมมี่เป็นต้นว่าเพลงของคุณเบิร์ตพี่เบิร์ต
อ่า
แล้วมาร้องแล้วเอาลงไปใส่ใน YouTube
อันนี้ก็มีความผิด
มีรายงานว่าทำไม่ได้
เห็นว่าถือว่าเข้าข่ายการละเมิดลิขสิทธิ์เหมือนกันค่ะ
ความจริงน่าจะถามคุณกฤษเลยอย่างนั้นเลยจริงหรือไม่ประการใดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คงจะจำได้อย่างน้องชื่ออะไรนะนะแต่นั้นเพลงของ อาร์ เอส
อ่าอ่า
น้องที่ไปร้องเพลง
ที่ร้องเพลงของน้องหวายอ่ะ
อะไรเนี่ย ร้องเพลงของน้องหวายอ่ะ
เอ่ออะไรไม่ฉันไม่แคร์
น้องก้องอ่ะ
เสียใจแต่ไม่แคร์น้องก้อง
อ่าถ้าเป็นเพลงของแกรมมี่เนี่ยรายงานข่าวบอกว่าอะไรไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ถือว่าละเมิดสิทธิ์นะฮะ มันน่าสนใจตรงที่ทันทีทันใดเลยเนี่ยน้องไบรท์ฮะ ก็ปรากฏว่า อาร์ เอส ซึ่งต้องถือว่าเป็นคู่แข่ง กรณีก่อนหน้านี้ถ่ายทอดยูโรก็มีอยู่ทีหนึ่งละ
ค่ะ
อาร์ เอส ก็ถูกเปรียบเทียบในมุมว่าของ อาร์ เอส ถ่ายทอดบอลโลกก็ไม่มีปัญหา
อืม
นะและบอลโลกอีกรอบหนึ่ง อาร์ เอส ก็จะไม่มีจอดำคงจะจำได้ที่โต้ตอบกันเนี่ยนะฮะ มุมของ อาร์ เอส เมื่อวานนี้ปรากฏว่าเขามี login at อาร์ เอส Friends
เขาทวิตข้อความขึ้นมาเลยค่ะ บอกว่าใครเอาเพลง อาร์ เอส ไปทำ cover ไม่ว่าจะร้องจะเต้น อัพใส่ YouTube แล้วอย่าลืมส่งมาให้ดูกันนะ ชอบชอบ
แปลว่าหนับหนุน
สนับสนุน
ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ค่าย ไอ เอส ก็ยืนยันว่าจะอัพ เอ็ม วี เต็มเพลง แบบคุณภาพคมชัดความละเอียดสูงสุดลง YouTube เหมือนเดิม รวมถึงเพลงที่เคยโด่งดังในอดีตซึ่งอยู่ใน YouTube ภาพอาจจะไม่คมชัด
อืม
อาร์ เอส ตัดสินใจ remaster ก็คือเอาคุณภาพแบบคมชัดไปลงให้ใหม่
ค่ะ
ใน YouTube แล้วก็ประกาศว่าตามสบายเลย นี่ฮะ ยังที่ทยอยลงไปแล้วอย่างเพลงหนึ่งนาทีของเราไม่เท่ากันของเจมส์เรืองศักดิ์อย่างนี้เป็นต้น
คุณเจมส์เรืองศักดิ์ที่คุณจอยรินลณีเป็นนางเอกอ่ะนั่นแหละ
เออ
เขาก็มาทำใหม่
งานนี้ก็ต้องดูนะฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเหมือนกันของธุรกิจเพลง แนวความคิดหนึ่งแบบแกรมมี่ มันต้องเป็นอีกโมเดลหนึ่งคือเอาออกจาก YouTube แนวความคิดหนึ่งแบบ อาร์ เอส บอกมันจะสนับสนุนธุรกิจอยู่ใน YouTube ต่อไป เอา